ก็เราจะมา เอาสลามใส่ในถุงนี้กันนะคะ เพื่อจะทำเป็นของแถมนะคะ จะแถมก็จะขายดี อันนี้ก็คือสลามเราทำเองนะคะ จะใส่ น่าจะใส่ในถุงซิปล็อกแต่ละถุงได้นิดเดียวนะ นี่เราให้เยอะจริงนะทุกคน เนี่ย ให้เยอะเลยเนี่ย นี่คือถุง จะใช้ถุงซิป ก็คือ ถุงซิปเยอะมากแต่สลามมีนิดเดียว เนื่องจากทำไม่พอนะคะ เคยเป็นของแถมก็ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะ โอเค เชฟ ถุงนี้น้อยอ่ะ ถุงนี้น้อยจัง ไม่เป็นไร ไว้ไว้ไว้สวัสดีครับป้าแต่ โอ้ยถุงนี้เราต้องแบ่งครึ่งนะคะ เพราะไม่งั้น เราจะได้แค่ไม่กี่ถุงเอง เราต้องหกถุงขึ้นไป นะ โอ้ย ทำไมถุงนี้แกะยากจัง โอ้ยติดมือ ใช่ป่ะ เดี๋ยวมันก็ติดถุงนะคะ ถ้ามันติดมือแล้วมันก็ต้องติดถุงถูกไหม จริงๆเราจะใส่ไว้ถุงเล็ก ถุงเล็กด้วย แต่ ถุงใหญ่ดีกว่า ถุงเล็กก็จะดู เนี่ย ถุงเล็กที่เราจะใส่มันจะใส่อย่างเงี้ย นี่มันจะมีถุงอยู่สองขนาดนะ ถุง ถุงเล็กก็จะเล็ก ถุงใหญ่ก็จะใหญ่นะ แต่เราเลือกใช้เป็นถุงใหญ่นะคะ จะได้คุ้มๆ ที่เราทำอย่างนี้เนื่องจากเราจะเอาใส่เป็นที่เก็บ ตังของเรา ที่เก็บสลามมันจะ ดูไม่เวิร์กเนาะ นี่ เอาเป็นที่ใส่ตังดีกว่าค่ะ นี่ก็คือ สลามของแถมน้องนมชมพูนะคะ เราก็จะหาสติกเกอร์นะคะ มาทำการแปะเลย สติกเกอร์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็จะมีใช้เองบ้างนะคะ ก็จะแบบ ใช้เองบางอันนะคะ เพราะมันก็แบบไม่ค่อยมีคนซื้อเลย ก็ขายไปแล้วเยอะนะคะ หลายคิวอยู่ ก็จะมา ทำของแถมกันค่ะ เพราะเดี๋ยวเรานะคะ จะมีไอ้นี่มาใหม่แล้ว ไหนสลามเยอะ ก็คือเราจะเราได้ทำการเติมของมาใหม่นะคะจะเป็นแบบ ยกกล่องเนาะ ก็เลยจะทำของแถมเราไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นน้องนมชมพูอย่างนี้เลย มีสติกเกอร์นะคะ เป็นของแถมน่ารักน่ารักนะคะ ก็ ทำสลามเอง เนี่ยสลามอันนี้จุกนะ ขายถุงละสามบาทก็ได้ น่ารักคือข้างในจุกเลยเล่นฟินมากเลยนะคะ แต่เราก็จะ เอาสลามนะคะที่เราทำการแพ็คเนาะ แพ็คเป็นของแถมเราก็จะใส่ไว้ในโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนของแถมโดยเฉพาะนะคะ ใส่ไว้ในโซนนี้เลย อันนี้ก็คือสติกเกอร์ที่ใช้แล้ว เดี๋ยวจะมีติดอีกนะคะ ก็ ถุงซิปล็อกคือ คือถุงซิปล็อกอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย